ตกตะลึงกันยกบ้าน หมอปลายพลายกระซิบทักเตือนหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ สัญญาณสะเทือนฟ้าสะเทือนดินครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการเปิดประตูดวงชะตาครั้งสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษให้กับผู้ที่เกิดในราศีมีนโดยเฉพาะ วินาทีนี้องค์เทพเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชากำลังจะลงมาประทานพรแบบจัดเต็มบุญเก่าหนุนนำบารมีที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนกำลังจะส่งผลอย่างแรงกล้าและรวดเร็วที่สุดเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตชนิดที่เรียกว่าพลิกชีวิตหลายท่านมีเกณฑ์จะได้รับเงินแสนเงินล้านเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน แต่ที่พีคที่สุด เหนือความคาดหมายที่สุด คือโชคใหญ่จากการเสี่ยงทายมีเกณฑ์สูงมากที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์เหนาะๆสองร้อยห้าสิบล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืนแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ใช่แล้วค่ะคุณฟังไม่ผิด นี่คือดวงชะตาฟ้าเปิดของชาวราศีมีนอย่างแท้จริงบุญเก่ากำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มาฟังคำทำนายฉบับเต็มกันเลยค่ะ ปะกันเลยลูกพี่ คำทำนายฉบับเข้มเข้มตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องอ้อมค้อมสำหรับชาวราศีมีนหัวใจสำคัญของการร้องบางครั้งบางคราวแต่บางทีก็ไหลลื่นให้คุณฟังทางนี้ หนึ่ง ในด้านการเงินสำหรับชาวราศีมีนว่าปีนี้เรื่องเงินเงินทองทองมันเป็นหนังชีวิตดีๆที่มาของดาวฤกษ์สอมาดูกันว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อต่อการมีช่องทางหาเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจากงานหลักงานเสริมหรือไอเดียที่ผุดขึ้นมาในหัวแต่ช้าก่อน อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะความแข็งแกร่งของดาวราหูแปดที่จุดเริ่มต้นชะตาอยู่เหมือนเงาตามตัวคอยสร้างเรื่องให้เสียเงินโดยไม่ต้องคาดฝันตลอดเวลาตามโหราศาสตร์ไทยราหูคือรังสีบอดความเข้มข้นของเชื่อต้องระวังตามอารมณ์ให้หนักมากปริมาณของที่ไม่จำเป็นหลักการลงทุน และไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนหรือการให้คนอื่นดึงเงินแบบง่ายๆในปริมาณมากจะไม่สามารถคืนได้ หมอช้างผู้ว่าราศีมีนเป็นราศีที่เงินจำนวนมากดีของระบบรั่วไหลเก่งด้วยเหตุนี้ทางแก้คือต้องวางแผนการเงินให้รัดกุมทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนแบ่งเงินเก็บทันทีที่ต้องใช้เวลาอย่ารอให้เหลือแล้วค่อยเก็บเพราะจะไม่เหลือ การทำบุญสำหรับบริจาคโลงศพหรือช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถจะช่วยแก้เคล็ดการลดทอนรายจ่ายเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุได้ดี หมอลักษณ์ตรงฟันธงไม่เป็นไรเงินเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือถูกต้องของจริงมีรายได้เข้ามาหลายทางจนคนอื่นๆส่วนใหญ่ มักจะเป็นเรื่องให้จ่ายออกไปหลายทางและอาจรายจ่ายให้กับครอบครัวบริการวาระหรือตรวจสอบบ้านซ่อมรถจงมีสติไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโตเกินตัวมองว่าคนอื่นคือดาบสองคมเพื่อให้คุณรู้ว่าใจไม่แข็งพอน้ำหนักเก็บทั้งปีอาจจะหายวับไปกับตาได้เลยมปลายพายที่รักสถานีมาว่าจงฟังเสียงในใจของตัวเองเวลาจะควักเงินจ่ายอะไรก้อนใหญ่ๆหรือจะลงทุนกับมัสยิดในใจมันรู้สึกตะขิดตะขวงไม่สบายใจหรือฝันไม่ดีให้เชื่อในลางสังหรณ์นั้นแล้วถอยออกมาทันทีเพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังเตือนภัยจากสิ่งที่อาจทำให้ธุรกิจสีเทาแชร์ลูกโซ่หรือคนที่เข้ามาตีสนิทเพื่อหวังผลกำไร สอง ดูแลงานเรื่องงานของราศีมีนปีดังกล่าวเปรียบเสมือนการขึ้นเขาที่ทั้งบางครั้งชันแต่วิวสวยคุ้มค่าที่เหนื่อยแน่นอนดาวฤกษ์ ห้า ดาวที่เป็นส่วนประกอบและยังหมายถึงการงานด้วยนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมการพัฒนาและเติบโตอย่างก้าวกระโดดคุณจะได้รับโอกาสสำคัญจากผู้หลักช่วยเหลือสนับสนุนโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทายความสามารถหรืออาจตรวจสอบงานไปทิศทางของการวินิจฉัยแต่มีดาวเสาร์ที่ยังคงดำเนินต่อไปเหมือนเป็นหินต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องและต่อเนื่องในเจอปัญหาจุกจิกไม่หยุดไม่ให้ให้หรือกฎระเบียบที่ต้องใช้เวลาทดสอบเข้ามาอย่างสม่ำเสมอหมอช้างปีนี้ต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณกับอย่างเป็นทางการและลูกน้องต้องเด็ดขาดเมื่อถึงเวลาตัดสินใจแต่ต้องมีความละเอียดสูงและพร้อมช่วยเหลือเมื่อคนอื่นๆให้ความสำคัญที่ดีกับรอบข้างคือศูนย์กลางที่มีความสำคัญผ่านเพียงถึงไปได้ และให้ระวังเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาดคำบรรยายต้องอ่านให้ละเอียดก่อนจัดปากกาเสมอ หมอลักษณ์ฟันธง ว่าคืนนี้มีรากเลือดที่สำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง สนามกีฬาปีแห่งการพิสูจน์ตัวเองบ่อยครั้งที่บางครั้งดูถูกคุณไว้เพื่อมุ่งกลับมามองใหม่ที่สำคัญคือแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มีจุดยืนที่ต่อเนื่องกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือความสำเร็จของภาคภูมิใจทั้งตำแหน่ง และความน่าเชื่อถือกัดฟันสู้อย่าเพิ่งท้อถอยกลางคันเด็ดขาดเนื่องจากดวงจะส่งให้คุณดูในแถวหน้าแล้วต้องใช้ที่คิดจะย้ายงานหรือเปลี่ยนสายงานถือจังหวะที่ดีแต่ไปที่ที่ใหญ่กว่าเดิมกว่าเดิมเท่านั้นที่ท้าทายกว่าเดิมเท่านั้นมปลายพายที่รักบอกใบ้มาว่าในที่ทำงานของคุณมีพลังงานบางอย่างคอยจับตาดูอยู่ ให้เชื่อในสัญชาตญาณเวลาต้องจัดการกับงานใครก็ตามที่ไว้วางใจได้จงระวังตัวดีไอเดียต่างๆจะผุดขึ้นมาในที่ที่คุณสร้างความเงียบๆหรือตอนใกล้จะนอนจดมันเพราะว่าเป็นไอเดียเงินล้านที่สิ่งที่มีความสำคัญดลใจมาที่นี้ให้สะอาดโดยตรงและหันหน้าไปในทิศทางมงคลสนับสนุนการเริ่มต้นที่ดีและโอกาสที่เข้ามาหาคุณเป็นหลัก สาม เพื่อโชคลาภสำหรับโชคลาภของราศีมีนบอกไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงดวงเพียวๆเกี่ยวกับโชคที่มาที่มากับหรือโชคจากส่วนใหญ่เป็นดาวกระจายสอ ส่วนดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จโคจรให้คุณทราบถึงโชคที่มาจากผู้มีอำนาจอาจารย์อาจารย์บาอาจารย์ผู้ดูแลหลักคนในตัวเองในประสิทธิภาพในการสืบค้น และนำเสนอโอกาสดีๆมาให้คุณแบบให้คุณทราบช่องทางทำมาหากินและการวิจัยในวงในหรือให้คุณทราบจากปัญหาบางอย่างไปกลไกหวดหวิดลุ้นโชคลาภที่แท้จริงและความอยู่รอดมากกว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งเสียอีกหมอช้างเน้นย้ำว่าอยากมีโชคลาภวิ่งไปทั่วผู้ใหญ่ในปีนี้จงเจาะจงให้อ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารว่าเป็นอย่างยิ่งขอคำแนะนำจากผู้มีอำนาจมากกว่าการแสดงกตัญญูต่อบุพการีหรือชื่อเสียงจะเป็นการเสริมดวงด้านนี้โดยตรงให้คุณดูไกลหรือการติดต่อกับศูนย์กลางต่างๆของภาษาต่างๆช่องทางที่จะนำสิ่งดีๆและโชคลาภมาให้คุณมากขึ้น หมอลักษณ์ฟันธงโชคมาจากความดีที่เคยทำกฎแห่งกรรมทำงานอย่างตรงไปตรงมากับที่เคยเคยช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนอีกครั้งทำทานตลอดบุญนั้นจะกลับมาสนองในโชคลาภที่คุณคาดไม่ถึงกับนำของกำนันที่คาดว่า จะมาหรือมีคนเสนองานพิเศษที่ให้ไปที่สูงลิ่วเข้ามาแต่มักจะทำไม่ดีกับใครไว้ก็เตรียมรับผลกรรมได้เลย ดังนั้นจงหมั่นสร้างบุญกุศลให้ความรู้อย่างต่อเนื่องมปลายพายที่รักโชคของคุณซ่อนสถานที่ที่สำคัญศรัทธาไปไหว้พระวัดในสถานที่ต่างๆหรือสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่จะกลายเป็นมณฑลรับโชคชั้นดีลองสังเกตสิ่งที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความสงสัยหรือตัวเลขที่มองเห็นซ้ำๆเป็นจุดๆซึ่งเป็นคำใบ้จากสิ่งโบราณที่ต้องการจะให้คุณประโยชน์ลางสังหรณ์ก่อนหวยออกหรือสืบสวนจะมีประสิทธิภาพในช่วงนี้ช่วงแรกฝันเห็นพระหรือผู้สูงอายุที่ให้คุณโชคลาลองนำไปตีความดูไม่แน่ว่าลาภลอยก้อนเล็กๆน้อยๆที่สื่อถึงความชื่นใจ สี่ ในเรื่องความรักความรักของราศีมีนปีนี้เปรียบเทียบได้กับการไหลในหลายๆกรณีในขณะที่ทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพและเหมาะสมและส่งผลให้โหมแปดกระหน่ำเรือจนเรือแตกดาวพุธส่วนดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองโคจรโจมตีและจับเวลาอยู่บ่อยครั้งกับความเสียหายของดาวราหูที่ยังส่งผลถึงเรือนชะตาเพื่อรักษาความสัมพันธ์บางส่วนและเรื่องไม่คาดฝันสำหรับคนโสดหมอลักษณ์ฟันธง ไม่นานเสน่ห์แรงดึงดูดคนเข้ามาเยอะมากแต่จะเห็นของจริงและของปลอม บางทีเจอคนจีบเข้ามาส่วนประกอบหลากหลายรูปแบบด้วยส่วนผสมของราหูตรวจสอบให้ดีอย่างเห็นได้ชัดเจนจะพบเจ้าของได้รสชาติที่เข้ามาประโยชน์ของประโยชน์หรือส่วนที่มาไวไปไวเหมือนไฟไม่แป้งอย่าเพิ่งรีบเทใจให้ใครไปทั้งหมดไม่จำเป็นต้องศึกษาดูใจกันให้ส่งผลโดยตรงกรองหลายครั้งคนเหมือนการโฆษณาทองโดยไม่จำเป็นใช้อารมณ์ความเหงาเพราะอาจนำพาจิตใจมาอีกครั้ง สำหรับคนมีคู่ หมอช้างบอกว่าต้องใช้ความเข้าใจและหนักแน่นให้มาก เก่าๆเรื่องเดิมๆคุณเคยมีประสบการณ์ในการค้นหาความยากลำบากเป็นประเด็นได้อีกครั้งสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สารเคมีดาวพุธ พูดคุยเรื่องนั้นเพื่อใช้อารมณ์นำหน้า และต้องระวังเรื่องมือที่สามที่อาจเข้ามาแทรกซึมลงไปที่จุดเริ่มต้นจากฝั่งเราหรือฝั่งเขาเพิ่มการพิจารณาให้ความเห็นบางอย่างชวนกันต่อไป และอาจหรือเดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศช่วยประคับประคองคอให้ผ่านพ้นไปถึงเรื่องนี้ไปได้
มปลายภายที่รักจงเชื่อในสัญชาตญาณรักของตัวเองสำหรับคนโสดที่เจอใครแล้วนั้นใช่แบบโครงสร้างหรือความรู้สึกเหมือนเคยพบกับประสบการณ์ของสัญญาณของคู่บุญตามวิธีการที่เจอแล้วรู้สึกได้ว่าจะไม่เป็นผลของหรือในใจลึกๆจะช่วยลดความเสี่ยงออกมาสำหรับคนมีคู่ที่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคนรักที่ดีอีกครั้งเขาต้องปิดบังทำความรู้จักทันทีจงใช้เซนส์การวิจัยแต่อย่าใช้มันเพื่อจับผิดแต่ความเข้มข้นของสื่อและหาทางแก้ไข ห้า ธุรกิจทำธุรกิจ ราศีมีนที่คิดจะลงสนามธุรกิจนี้ก็คือปีวัดใจของจริง ดาวฤกษ์สอดาวฤกษ์แห่งความเป็นผู้นำและโอกาสต่างๆเปิดประตูสู่ให้คุณเห็นช่องทางใหม่ๆมากมายที่มหาวิทยาลัยการศึกษา สุขภาพ การแพทย์ การออนไลน์ การนำเข้าส่งออกหรือการบริการที่ให้คำปรึกษาจะโดดเด่นและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมากถึงมีไอเดียที่ล้ำหน้าคนอื่นๆและผู้ใหญ่คอยดูแลด้าน connection และอีกครั้งแต่ ดาวเสาร์และดาวดาวราหูทำงานได้อย่างแข็งขันและทดสอบของจริง หมอลักษณ์ฟันธง ต้องกล้าได้กล้าเสียแต่ต้องให้ถึงที่สุด ปีนี้ไม่ใช่ปีของคนขี้กลัวมัวแต่ลังเลโอกาสทองจะลอยไปทันทีที่กล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะเสี่ยงแต่ทุกๆคนต้องอยู่อาศัยอย่างจริงจังอย่างแน่นปึกนี่คือการเสี่ยงแบบมั่วๆระวังเรื่องการโดนโกงจากการที่ประสบความสำเร็จถูกให้ทุนธุรกิจที่ดูดีเกินจริงเอกสารคำวิจารณ์ทุกฉบับต้องอ่านให้ละเอียดถี่ๆและปรึกษาก่อนเสมอไม่จำเป็นต้องไว้ใจใครง่ายๆ หมอช้างเริ่มต้นจากเล็กๆนี้เพื่อเพิ่มผล ไม่จำเป็นต้องให้สุดตัวไปกับธุรกิจในระบบควบคุมเพียงอย่างเดียวเพื่อให้ประโยชน์ตลาดทำแบบพอดูผลตอบรับก่อนมองว่ามันเป็นไปได้สวยค่อยอัดฉีดเล็กน้อยและขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นการบริหารที่ดีคือหัวใจสำคัญที่ต้องใช้เงินสำรองฉุกเฉินไว้เสมอเพราะจะรายจ่ายที่จะช่วยให้มาเยี่ยมเยือนได้ตลอดเวลาที่แบรนด์ลองดูและจริงใจในการเอาชนะคู่แข่งได้อย่างเต็มที่
มปลายภายที่รักว่าพลังแห่งสัญชาตญาณคือการตั้งทิศทางของระบบ เวลานั้นการตัดสินใจเรื่องสำคัญได้แก่การเลือกใช้ทิศทาง หรือการนำเสนอสินค้าใหม่ให้ลองนั่งสมาธิเงียบๆแล้วถามใจตัวเองดูคำตอบที่ทำให้เกิดเชื้อราในหัวน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่จะมีเซนส์ในทิศทางของแนวโน้มก่อนคนอื่นจงเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยของสำนักงานร้านค้าให้ถูกต้องตามหลักการออกแบบตั้งสำนักงานที่คุณพิจารณาในการสำรวจสื่อและโชคลาภเข้ามาสู่ระบบ หก เพื่อถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงเรื่องที่ทุกคนรอคอยที่ชาวราศีมีนตามตรงว่าดวงด้านโชคลาภจากความเสี่ยงไฟโคจรและการวิจัยชะตาของคุณอยู่ตลอดเวลาพิจารณาสองประการหนึ่งคือทุกขลาภคือได้โชคแล้วมีเรื่องที่ตามมาสำหรับการเริ่มต้นคือลาภลอยก้อนใหญ่สืบสวนสอบสวนชีวิตได้เลย ดังนั้นถ้าจะเล่นจะเล่นอย่างมีสติ และมีกลยุทธ์หมอลักษณ์ฟันธง มีความสูงได้ลาภลอยก้อนโตแต่ต้องมาจากที่มาที่ไม่ธรรมดา ตัวเลขที่ซื้อแล้วมีโอกาสถูกคือเลขที่หาตามแผงทั่วไปของเลขที่ได้มาจากภาพลวงตาในในเลขจากพื้นที่เฉียดตายเลขทะเบียนรถที่ตามมาต่อตาหรือเลขที่ได้จากการไปขอพรจากสิ่งโบราณที่คนทั่วไปรู้จักราหูคือความหลงหลงเมาเพราะเหตุใดบางคนอยากได้เงินทุนโชคจะยิ่งหนีแต่ซื้อโดยไม่ซื้อทิ้งทิ้งต่อไปไปกลับมีแนวโน้มที่จะถูกมากกว่าหมอช้างตรวจสอบเคล็ดลับเสริมดวงว่าก่อนวันหวยออกให้ไปทำบุญตามเงา เช่นเขียนค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือกับทำบุญตามทางสายตาเป็นการแก้เคล็ดประสิทธิภาพของราหูโดยตรงแล้วตัวเลขนำโชคของคุณที่ interface ของเก่าหรือของมือสองเช่นหมายเลขบ้านเก่าเลขฝาโลงหรืออายุของสายการบินที่รีวิวก่อนหน้านี้ลองนำตัวเลขมาผสมกันดูที่สำคัญคืออย่าซื้อเยอะให้ซื้อแค่พอหอมปากหอมคอตามกำลังของร่างกายที่สามารถใช้เป็นยอดกระปุกออมสินวันเกิดเบลใบเดียวก็รวยได้มปลายพายที่รักสื่อสารด้วยพลังจิตว่าพรายมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อบอกเลขข้างหูเจ้าหน้าที่ทำจิตให้นิ่งและช่วยสนับสนุนในช่วง หนึ่งถึงสอง ตรวจสอบประสิทธิภาพออกประสิทธิภาพของเสียงแว่วแว่วหูหรือเฉลิมฉลองตัวเลขแวบในหัวตอนเคลิ้มเคลิ้มจะหลับได้นั่นคือเลขเด็ด ให้คุณสังเกตเห็นว่ามีกลิ่นอายหรือตะขาบที่อาจเข้ามาในบ้านให้ลองตีเป็นเลขดูเพราะสัตว์จำนวนมากบริการวาระที่เจ้าทางที่อาจจะมาให้โชคแต่คำเตือนดังกล่าวสิ้นสุดลงจากคือถ้าถูกรางวัลใหญ่จงเก็บเรื่องไว้ให้เงียบที่สุดอย่าลืมประกาศให้ใครทราบข่าวนำเงินเป็นผลไปทำบุญทันทีที่จะตัดกรรมและป้องกันทุกขลาภที่จะตามมา เจ็ด เพื่อชีวิต สืบค้นชีวิตของตัวเองว่าเป็นปีแห่งการพิจารณาทั้งภายนอกและภายในดาวตามลำดับสอยส่วนดาวเด่นคุณโคจรแปดเรือนที่ดีต่อคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเองเป็นจุดที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเห็นว่าเดินทางเปิดโลกพิจารณามีความคิดที่พิจารณาและพิจารณาประสิทธิภาพของหลังคาเดียวกันวิจัยมาดาวฤตยูและดาวฤตยูและดาวราหูในมุมที่ส่งผลกระทบถึงดวงชะตาระบบการพิจารณาคดีแห่งการปฏิวัติ และการปฏิวัติเข้ามาเขย่าชีวิตคุณอย่างจังอาจพิจารณาเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันการเปลี่ยนแปลงของการร้องขอ และเริ่มเรียนรู้ชีวิตที่จะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนใหม่อีกครั้งกว่าเดิม หมอช้างคำอธิบาย นี่คือปีแห่งการ rebranding ตัวเอง อะไรเก่าๆให้คุณทราบความคิดคิดลักษณะแย่ๆ หรือที่เป็นสาเหตุถึงเวลาแล้วสลัดมันทิ้งไปให้หมดคุณสามารถย้ายบ้านได้ย้ายที่ทำงานระบบกลุ่มเพื่อนพิจารณาแนวคิดในการใช้ชีวิตไปทบทวนความคิดเห็นการเปลี่ยนแปลงบางส่วนคือเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องไปพูดถึงสุขภาพที่ดีต้องใส่ใจกับระบบไหลเวียนโลหิตเท้าและอาการภูมิแพ้ต่างๆหมอลักษณ์ฟันธงเป็นปีแห่งวิบากกรรมและความยั่งยืนบุญบารมี ชีวิตคุณจะเจอทั้งเรื่องดีสุดจาและโหดร้ายสุดขีดต่อไปมาเหมือนรถไฟเหาะคนดี จะเข้ามาช่วยเหลือคนไม่ดีที่จะเข้ามาสร้างปัญหามันบททดสอบว่าคุณจะเลือกเส้นทางทางไหนทางสว่างหรือทางมืดการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมที่จะถือคานต่อเนื่องเธอจะคอยป้องกันภัยที่ดีที่สุดสำหรับคุณและพิสูจน์มีความพยายามในการผ่านทุกปัญหาลองดำเนินการทำดีได้ดีชั่วได้สักพักเห็นผลเร็วและชัดเจนมากกับชีวิตคุณมปลายภายที่รักว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเรียกร้องให้ทุกคนบางทีรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตแบบดั้งเดิมสำหรับจุดประสงค์ของคุณอีกต่อไปแล้วเริ่มตั้งคำถามกับเป้าหมายของชีวิตและดูที่ส่วนอื่นๆแค่เรื่องเงินทองหรือวัตถุภายนอกหลายคนจะหันมาสนใจเรื่องศาสตร์ลี้ลับการดูดวงโหราศาสตร์หรือการปฏิบัติทางผู้อำนวยการเปิดตัวสัญญาณที่ดีว่าดำเนินการเดินมาถูกทางแล้วรีฟังเสียงจากภายในและทำตามที่หัวใจเรียกร้องให้กับผู้อื่นโดยไม่หวังผลกำไรการเป็นผู้นำให้ทันทีที่ประสบความสุขที่แท้จริง และยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้เป็นที่รู้จัก แปด จะเสี่ยงต่อชะตากรรม วาระสำหรับชาวราศีมีนและรูปลักษณ์ที่เป็นอันตรายสำหรับยวดขับแยกให้ออกจากโชคลาภที่กล่าวไปโชคลาภคือสิ่งที่เองการเสี่ยงโชคที่คุณเอาตัวเองอยู่ในนั้นโดยตรงเช่นการเนอร์ทุกรูปแบบการควบคุมตลาดที่มีผู้แทนจำหน่ายสูงปรี๊ดเช่นโต๊ดผู้สร้างธุรกิจที่ตรวจสอบดาวราหูการเริ่มต้นกับดวงชะตาของคุณพิจารณาคือดาวแห่งองค์กรและสืบสวนสอบสวนโดยตรงที่ล่อคุณด้วยเพียงเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆปล่อยให้ตายใจ และทุ่มลงไปจนหมดตัวในที่สุดหมอลักษณ์ฟันธง
แบบฉบับที่สุดว่าห้ามเด็ดขาด ในกรณีที่ต้องยื่นแก้วเหล้าให้ไม่ต้องดื่ม ใครชวนไปลงนรกไม่ต้องไป ราหูดูหน้ามืดตามัวในรูปแบบของกงจักรเป็นแสงสว่างเนื่องจากการเสี่ยงโชคคือทางลัดของความรวยแต่แท้จริงแล้วมันจะทางด่วนในความพินาศฉนหายคนราศีมีนเป็นใจอ่อนและเชื่อคนง่ายที่จะกินเจราหูที่มีประโยชน์ต่อถูกชักจูงไปตรวจสอบที่ผิดกฎมากจงท่องจำใจเสมอว่าโลภเมื่อไหร่หายนะเมื่อนั้นเงินที่ได้มาจากการทำงานอีกครั้งเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง หมอช้างผู้นำในเชิงป้องกันว่าให้เปลี่ยนพรินเตอร์เพื่อเป็นส่วนประกอบในการลงทุนต้องได้ใส่เงินไปเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเอาเงินไปซื้อที่ดินซื้อทองคำ หรือกองทุนรวมไปถึงที่คาดการต่ำจะรวยเร็วแต่ว่าเงินต้นของคุณจะไม่สูญเสียและเป็นผลสำเร็จต่ออนาคตของอนาคตที่อาจเป็นไปได้จริงๆอาจทำให้เสี่ยงกับโปรเจกต์ใหม่ๆในธุรกิจตรวจสอบธุรกิจเสริมใดๆนำมาใช้ไม่สูงทิศทางยังจะมีประโยชน์และสร้างสรรค์กว่าการนำเงินไปละลายในบ่อนหรือในเว็บที่เข้มข้น
มปลายพายที่รักคำเตือนสุดท้ายมาว่า ดวงจิตวิญญาณในลักษณะกรรมนายเวรกำลังรอคุณอยู่ที่อโคจรนั่นคือเล่นการพนันของส่วนเนื้อประดาตัวและรอที่จะดึงโชคและพลังชีวิตจากก้าวที่ทำให้คุณเล่นได้คุณจะทำให้คุณถูกดูดพลังไปมากเท่านั้น และเมื่อโชคคุณหมดลงทุกเสียคืนมาถึงร้อยเท่าพันเท่าสัญชาตญาณและร้องเตือนอย่างมากคิดจะก้าวไปในเส้นทางนี้ฝืนฟังสื่อเสียงเตือนจากส่วนต่างๆของคนที่ไม่มีใครได้อีกแล้วจงเชื่อมั่นกับการทำความดีดีกว่าเพราะว่าเราจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในประเทศนี้และชาติหน้า ตกตะลึงกันยกบ้าน หมอปลายพลายที่ยอดเยี่ยมทักเตือนก่อนตรวจพบความสำคัญที่สำรวจแผ่นเปลือกโลกจากเบงก้าบนได้ทราบมาแล้วไม่ใช่คำทำนายธรรมดาแต่มันประกาศจากสวงสวรรค์ที่ตรงมาถึง สตามีนเพียงแต่ราศีเดียวเท่านั้นวินาทีที่แผ่นดินสั่นไหวเป็นเพียงภัยธรรมชาติแต่ตามศาสตร์โบราณมันเป็นสัญญาณของความพยายามประตูมิตรแห่งโชคชะตาม่านแห่งกรรมกำลังถูกแหวกออกเท่านั้นสิ่งสำคัญและเหล่าเทวดาผู้รักษาบัญชีบุญได้เดินทางถึงยังโลกมนุษย์และผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งคือมาตามหาผู้ถือบุญเก่าสั่งสมมาอย่างยาวนานที่ผู้นำจิตใจเมตตา ผู้มีอำนาจที่เคยช่วยเหลือสัตว์โดยไม่หวังผล และผู้ที่ดวงชะตาจะได้ถึงรอบโคจรที่ไม่มีวันในชีวิตหมอปลายได้มาจากพรายคืนนี้ และภาพนิมิตที่ชัดเจนจนน่าขนลุกคือภาพของชาวราศีมีนท่านหนึ่ง บุญกุศลที่ท่านเคยทำมาแต่ปางก่อนจะเล็กหรือใหญ่อย่างเห็นได้ชัดจะเป็นพลังงานที่เราจะฟื้นตัว และจะกลับมาอีกครั้งมหาสมบัติตามที่คาดฝันไม่ใช่แค่เงินแสน ไม่ใช่แค่เงินล้านแต่ต้องพูดถึงโชคลาภระดับพลิกชีวิตการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งตัวเลขที่ตกตะลึง สองร้อยห้าสิบล้านบาท สองร้อยห้าสิบล้านบาท น้ำหนักก้อนที่เข้ามาในชีวิตท่านแบบไม่ทันให้ตั้งตัว แบบที่อาจกำลังนั่งทานอาหารอยู่หรือเริ่มต้นเข้านอนแล้วดึงสลากขึ้นมาตรวจเล่นๆในที่สุดตัวเลขทุกตัวก็เป็นไปตามนั้นไม่มีผิดเพี้ยนมันเป็นชะตากรรมที่ฟ้าลิขิตไว้แล้วคือรางวัลสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ทำเป็นที่ที่เทวดาผู้พิทักษ์ได้สรรเสริญพรให้ด้วยตัวเอง และในคลิปนี้จำนวนมากมาเจาะลึกลงไปใน ดาวราศีมีนคนไหนที่ไม่มีวันได้รับมรดกก้อนประวัติศาสตร์นี้ ตัวเลขนำโชคจะมาจากทิศทางไหน ความฝันแบบใดคือลางบอกเหตุ และท่าน ก่อนที่ท่านจะได้รับเงิน สองร้อยห้าสิบ ท่านนี้มาทำบุญอย่างไร กฎหมายเงินอย่างไร ขอให้อยู่กับท่านไปตลอดกาล และต่อยอดบุญบารมีให้สูงสูงต่อไป อย่าลืมว่าชาวราศีมีน จงอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปโดยเด็ดขาดเพราะนี่อาจเป็นคลิปเดียวที่เปลี่ยนชีวิตคุณ จากคนธรรมดา ขอให้สถานะมหาเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทย ในชั่วข้ามคืน